กันกับในเรื่องของที่คนงานนะคะในโรงงานสหฟาร์มในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ตรวจครบเรียบร้อยยอดผู้ที่ติดเชื้ออยู่ที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะขณะที่ชาวบ้านในชุมชนโดยรอบเนี่ยติดเชื้อ แปดสิบ รายด้วยกันค่ะ จากกรณีที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาซึ่งก็อยู่ในแคมป์ของคนงานบริษัท Golden Line Business จำกัดหรือเครือสหฟาร์มนะคะซึ่งประกอบธุรกิจผลิตไก่สดแช่แข็งเพื่อการส่งออกแล้วก็เป็นสถานประกอบการที่แรงงานชาวเมียนมาเนี่ยอยู่ในนั้นมากที่สุดในจังหวัดนะคะจนทางจังหวัดเองได้มีการสั่งปิดโรงงานไปเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกับทางบริษัทเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อเพิ่มโดยเริ่มดำเนินการตรวจมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็นเวลา สี่ วันด้วยกันจากแรงงานที่มาลงทะเบียนเนี่ยจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย เรียกได้ว่าประมาณเกินครึ่งเลยนะคะก็เป็นคนงานไทย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยสามร้อย ขออภัยค่ะ สามพันเก้าสิบ รายนะคะขณะเดียวกันก็ยังมีการตรวจเชิงรุกในสองหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับแคมป์แรงงานนั่นก็คือหมู่ที่สองบ้านเขาเกตหมู่ที่สี่บ้านลำตะเคราะห์เหนือพบผู้ติดเชื้อจำนวน แปดสิบ รายด้วยกันโดยมีการแยกกักตัวแล้วก็ทำการรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอยขององค์การบริหารส่วนตำบลกันจุและที่บ้านพักของผู้ติดเชื้อเองค่ะ
สำหรับคนงานอื่นๆนะคะที่มีภูมิลำเนาอยู่ตามอำเภอต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ต่างจังหวัดพบว่ามีจำนวนถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะได้ทำการส่งรายชื่อผู้ติดเชื้อไปยังหน่วยงานควบคุมโรคติดต่อตามพื้นที่ตามภูมิลำเนานะคะเพื่อให้กักตัว สิบสี่ วันแล้วก็เฝ้าระวังสังเกตอาการคนในครอบครัวค่ะแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ใกล้ชิดที่สัมผัสเสี่ยงกับผู้ติดเชื้อดังกล่าวด้วยนะคะขณะที่อำเภอบึงสามบึงสามพันนะคะขณะนี้ได้เตรียมวางแผนในการฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนค่ะให้กับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะในพื้นที่โดยรอบโรงงานนอกจากนี้หน่วยงานความมั่นคงแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ได้ร่วมกันตั้งจุดคัดกรองควบคุมบริเวณชุมชนโดยรอบบริษัท Golden Line Business จำกัดหรือว่าสหฟาร์มนะคะจำนวนเจ็ดจุดด้วยกัน จำกัดการเข้าเดินทางเข้าออกอย่างเข้มงวดนะคะเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันหรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงค่ะ
บอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ยอดของผู้ป่วยสะสมนะคะของจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่รวมเกี่ยวกับในเครือของสหฟาร์มเนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะวันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง รายนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ยังมีในเรื่องของการเตรียมพร้อมที่จะรับคนกลับบ้านด้วยในหลายๆจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ